สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวนา สายมะลิทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ มา อธิบายถึงเรื่อง ข้าว ออกรวงนะครับ หรือว่ารอบ อาโมเล่หรือว่าออติวานะครับ อธิบายให้เข้าใจก่อนนะครับ ยารอบออติวาเนี่ย นะครับ มันคือยาที่ เราฉีดในระยะข้าวกัดหางปลาทูนะครับ หรือว่าออกรวงปะปลายนะครับ ความหมายของผมว่าออกรวงปะปลายกับกัดหางปลาทูเนี่ย ก็คือข้าวเนี่ย มันจะเริ่ม ออกรวง นะครับ ปะปลายส่วนมากกว่ากัดหางปลาทูนะครับ คุณต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนไม่ใช่ คุณมองว่าไอ้ช่วงที่กัดหางปลาทูปั๊บเนี่ยจะไปฉีดยาเลยเนี่ย หรือว่ารอให้ออกรวงปะปลายก่อน เราจะฉีดยังไง อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะอธิบายว่า เราต้องเข้าใจก่อนว่า ให้ มันกัดหางปลาทู ให้เยอะที่สุด และเริ่มมีลักษณะออกปะปลายนะครับ เรามองด้วยสายตาเนี่ยว่าเริ่มออกปะปลายทั่วนาแล้วเรียบร้อยเนี่ย เราถึงได้ฉีดรอบออติว่านะครับ มันจะแตกต่างกันนะครับ ไม่ใช่โอ้โหเห็นกัดปะหางปลาทูนิดๆหน่อยๆก็จะฉีดยาเลยอย่างนี้มันไม่ใช่ และการจะฉีดยารอบ กัดหางปลาทูหรือออกปะปลายเนี่ย คุณก็ต้องไปไล่นับ วันที่คุณฉีดยา หลังใส่ปุ๋ยด้วยนะครับ เขาเรียกใส่ปุ๋ยรับท้องนะครับ ดูด้วยว่า หลังใส่ปุ๋ยรับท้องเนี่ย ข้าวได้อายุกี่วันห่างกี่วันแล้วจากการฉีดรอบหลังใส่ปุ๋ย อย่างเช่นคุณใส่ปุ๋ยลงไปปุ๊บนะครับ แล้วคุณก็ฉีดยาหนอนกอ ฉีดยาอะไรต่างๆเสร็จปุ๊บ คราวนี้คุณก็นับวันดิครับ นับวันจนกว่าข้าวจะเริ่มกัดหางปลาทูหรือออกปะปลายเนี่ย มันได้15หรือ20วันยัง ถ้ามันยังไม่ได้คุณก็รอไปก่อนนะครับ ไม่ใช่เห็นมันกัดหางปลาทูนิดหนึ่งออกรวงนิดๆหน่อยๆก็จะฉีดไม่ใช่ คุณต้องให้ได้กำหนดหนึ่ง ออกรวงปะปลายด้วย กัดหางปลาทูด้วย และครบกำหนดระยะห่างจากการฉีด รอบรับท้องแล้วเนี่ย 15-20 วันนะครับ ไม่งั้นคุณก็ เสียเงินฉีดตายเลยนะครับ ลงทุนตายเลย อันนี้คือเหตุผลของผมคราวนี้มาถึงรอบอามูเล่นะครับ รอบอามูเล่ บางคนก็ถามว่า รอบอามูเล่ผมเคยอธิบายว่า เมื่อข้าว อยู่ในระยะ ออกรวง หมดทั่วนาแล้วเนี่ย ข้าวยังมีลักษณะตากเกสรไม่เสร็จ และมีลักษณะโน้มรวง ผมก็ให้คุณไล่กลับไปเลยนะครับ ไล่กลับไปอีตรงลักษณะ กัดหางปลาทูหรือว่าออกรวงปะปลาย และหลังจากที่คุณฉีดรอบออติว่าไปแล้วปั๊บเนี่ย ข้าวของคุณเนี่ย มันได้กี่วัน หลังจากคุณฉีดออติว่าไปปุ๊บข้าวก็จะเริ่มออกแบบของแม่ผมเนี่ยออกทั่วนาเรียบร้อยออกหมดแล้วคุณก็ดูลักษณะว่าข้าวออกหมดทั่วนาแล้ว นะครับและมีลักษณะโน้มรวงเยอะกว่าตากเกสรเข้าใจตรงนี้นะอย่างเช่น ข้าวตากเกสรเนี่ย มีเยอะกว่าโน้มรวงคุณก็มานั่งไล่นะครับเนี่ยโน้มรวงแบบนี้แล้วเนี่ยคุณจะไปมองมันตรงนี้ไม่ได้คุณต้องมองโดยส่วนใหญ่ว่ามันโน้มรวงเยอะยัง และ หลังจากไอ้รอบออติว่ามาจนถึงรอบอาโมเล่เนี่ยมันได้20วันหรือยังนะครับก็คือ 15-20 วันหรือยังถ้ายังไม่ได้ก็ยังไม่ต้องไปฉีด นะครับถึงข้าวจะโน้มรวงไปแล้วหรือว่ายังตากเกสรไม่เสร็จหรือว่ามีทั้งตากเกสรและก็โน้มรวงนะครับถ้าเป็นแบบนี้ผมให้คุณ โฟกัสว่าอย่างเช่น นะครับอย่างเช่นเนี่ยเนี่ย อันนี้เรียกโน้มรวงแล้วถ้ามันโน้มรวงแบบนี้ทั้งนาแล้วนะครับและมันได้ อายุหรือว่าระยะห่างของการฉีดรอบแรกไปแล้วเนี่ย นะครับของการฉีดรอบ ออติว่าไปแล้วเนี่ย คุณ ได้ระยะห่าง 15-20 วันเนี่ยคุณก็ฉีดเลยนะครับเนี่ยฉีดไปเลย ในระยะที่ผมอธิบายส่วนถ้าข้าวยังตากเกสรอยู่นะครับแล้วยังไม่โน้มรวงแต่มันได้ระยะห่างจากไอ้รอบออติว่าแล้ว20วันเนี่ยแล้วข้าวเนี่ยออกรวงทั่วนาไปแล้วเนี่ยหมดแล้วเนี่ยแล้วยังตากเกสรไม่หมดถ้าอีแบบเนี้ย ฉีดได้เลยครับ ไม่มีผลต่อรวงแน่นอนขอให้มันเข้าหลักเกณฑ์ว่า1มีระยะห่างจากยารอบออติว่า20วัน 15-20 วัน 2ข้าวต้องมีการออกรวงหมดนาแล้วถ้ายังออกไม่หมดคุณต้องรอนะครับถ้าคุณไม่รอปุ๊บเนี่ย คุณก็ฉีดฉีดฉีดอย่างเดียวฉีดโดยที่คุณไม่ได้นับระยะการฉีดรอบแรก นะครับ แล้วคุณก็ไม่ได้นับว่าข้าวอยู่ในลักษณะแบบไหน คุณสักแต่ฉีดแบบนั้นไม่ได้นะครับเพราะว่าการที่เราฉีดสารเข้าไปสะสมมากไปเนี่ยมันทำให้ข้าวเนี่ยเกิดสภาวะเครียด นะครับ ไอ้ที่บอกว่าข้าวเป็นโรคข้าวไม่เข้าเม็ดนู่นนี่มันก็เกิดจากตรงนี้แหละ แล้วไอ้ระยะ ออติว่าเนี่ยมันช่วยอะไร ออติว่าเนี่ยมันช่วยออกรวงสุดนะครับฟังดีๆนะออกรวงสุดเชื้อราเน่าคอรวงนะครับเชื้อราคอรวงไหม้คอรวงช้ำ นะครับและสิ่งสุดท้ายที่เราอยากให้คุณใส่เนี่ยคือการเร่งออกคุณสังเกตที่ตอนเราฉีดออติว่าไปแล้วปั๊บเนี่ยข้าวมันจะออกรวงดีขึ้นไหม ข้าวมันจะออกรวงเยอะขึ้นไหม สังเกตนะครับฉีดแล้วปุ๊บเนี่ยข้าวมันจะออกรวงดีขึ้นเยอะขึ้นนะครับ ทำให้เราไม่ต้องมานั่งหงุดหงิดไงครับว่า ข้าวออกรวงไม่เสมอกันครับอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราฉีดไปแล้วมันจะออกรวงเสมอ ตอนสุกมันก็จะสุกเสมอตอน เกี่ยวตอนอะไรมันก็จะเสมอกันไม่ต้องมานั่งหงุดหงิดว่ามันออกรวงไม่เท่าไม่เสมออย่างเงี้ยนะครับคุณก็ลองโฟกัสดูนะแล้วก็ฝากอีกหนึ่งความรู้ให้นะครับว่า หลังจากที่ข้าวออกรวงแบบนี้ไปแล้วนะครับ หรือว่าออกรวงในช่วงสลัดเกสรบ้างไม่สลัดบ้าง หรือว่าออกแบบของแม่ผมเนี่ย แล้วข้าวมันล้มมันจะกระดกไหมก็ตอบเลยครับ ข้าวเมื่อล้มในระยะ ก่อนออกรวง หรือล้มในระยะข้าวตากเกสร ข้าวมันจะกระดกขึ้นมาให้หน่อยหนึ่งครับเนี่ยดูจากตรงนี้นะครับนี่ เห็นไหมครับว่า หลังจากที่เขาล้มไปปุ๊บเดี๋ยวเขาก็จะ งัวหัวขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับที่ล้มๆเนี่ยที่คุณเห็นล้มๆเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะกระดกหัวขึ้นมานะครับ นิดนึงนะครับ แต่ข้าวที่ล้มแล้วเสียหายมากที่สุดนะครับ คือข้าว ออกรวงมีน้ำนมแล้วล้มครับ เข้าใจตรงนี้นะครับอย่างเช่น ข้าวออกรวงอยู่ปุ๊บนะครับแล้วก็ยังไม่โดนฝนไม่โดนลมแล้วอยู่ดีๆข้าวกำลังเริ่มสร้างน้ำนมปลายเม็ด แล้วมันก็ล้มฟุบไปอย่างเงี้ยมันกระดกไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่ามันหนักรวงหนักคอนะครับเมื่อมันหนักรวงหนักคอปุ๊บเนี่ย การออกรวงมันก็ออกไม่ได้ นะครับเมื่อมันออกรวงไม่ใช่ เมื่อมันล้มลงไปปุ๊บมันก็จะกระดกหัวขึ้นไม่ได้เพราะว่าข้าวมีอายุของเขาเรียบกระดกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเขา ล้มในช่วงที่มีน้ำนมน้ำหนักเนี่ยเขาจะไม่มีแรงกระดกหัวแล้วนะครับเนี่ยถ้าล้มอย่างเงี้ยมันจะกระดกได้หมดครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ คงได้ความรู้และความเข้าใจในเรื่องนี้เนาะ เนี่ย ส่วน เดี๋ยวฝากอีกหนึ่งข้อคิด คุณเห็นลักษณะข้าวสีทองเต็มเลยแบบนี้ไหมครับออกรวงแล้วก็มีสีทองเต็มเลยนะครับเนี่ย ข้าวที่ออกรวงมาแล้วเป็นสีทอง กำลังสร้างน้ำนมกำลังเข้าเม็ดเข้าน้ำนมเนี่ย แล้วอยู่ดีๆเกิดรวงขาวหรือว่าออกรวงมาขาวเนี่ยอันเนี้ย ไม่ต้องตกใจนะครับถ้าออกรวงมาขาวแปลว่าเราฉีดยาหนอนกอช่วงระยะ ใส่ปุ๋ยรับทองเนี่ยไม่ดีนะครับ มันก็เลยเกิดรวงขาวแต่ถ้าเกิดปะปลายเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาแต่ถ้าเราเห็นว่าเกิดตรงเนี้ย นะครับรวงขาวแล้วอยู่ดีมันเริ่มลามอันนั้นเรียกเพี้ยกระโดดนะครับหรือว่าแมลงสิงเจาะคอรวง ผมถึงได้ให้ฉีดยารอบอามูเล่ไงเมื่อข้าวเริ่มมีน้ำนมปลายเม็ด ออกรวงหมดแล้วมีน้ำนมปลายเม็ดผมถึงได้ให้คุณฉีดไงเพราะว่ามันมีขั้นตอนของมันนะครับแต่ละระยะ และส่วนใหญ่ยารอบออติว่ากับอามูเล่ ข้าวมันจะสลัดเกสรพอดีถ้าคุณไล่รอบไล่วันเป็นนะครับ ไม่ใช่ว่าสักแต่ฉีดฉีดอย่างเดียวไม่ได้นะครับอย่างนั้นก็ตายเลยตายครับอย่างนั้นก็ตาย โอเคนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ